สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านไร่คุณธรรมวันนี้จะมาชวนทำบัวลอยนมสดนะคะ เป็นขนมหวานของไทยนะคะ แต่โบราณนะคะ สามารถทำขายแล้วก็ทำทานในครอบครัวนะคะ มาดูส่วนผสมและวิธีการทำด้วยกันค่ะ ขูดมะพร้าวอ่อนด้วยมือแมวนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ และก็เตรียมใบเตยนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วมัดไว้นะคะ 2 ชิ้นนะคะ ต่อด้วยปอกเปลือกมันนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนำไปนึ่งนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็สุกแล้วค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ไข่ไก่ มันม่วง มะพร้าวอ่อน และก็ใบเตย นวดแป้งข้าวเหนียวและแป้งมันนะคะ กับมันเทศที่ขณะอุ่นๆนะคะ จนเข้ากันดี แล้วก็ให้ใส่นมสดกับหางกะทิลงไปนวดให้เข้ากันนะคะ จนเนียนไม่ติดมือนะคะ แล้วปั้นเป็นเม็ดกลมๆนะคะ ขนาดเล็กเนี่ยพักรอไว้เลยค่ะ ระหว่างที่กำลังปั้นแป้งอยู่นะคะ ให้ต้มน้ำรอเลยนะคะ หลังจากนั้นให้นำเม็ดแป้งที่เราปั้นไว้นะคะ ลงไปต้มนะคะ พอแป้งเขาสุกนะ เขาก็จะลอยขึ้นมา แล้วก็ให้ตักขึ้นน็อกน้ำเย็นได้เลยนะคะ มาเริ่มทำขนมกันค่ะ อันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยนมสด ใบเตยจะได้กลิ่นหอมๆนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น ไข่ไก่สัก3ฟองค่ะ แล้วก็เม็ดบัวลอยที่เราต้มไว้นะคะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ พอน้ำเขาเริ่มเดือดนะคะ ให้ตักใส่ชามยกลงจากเตานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำช่องด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ช่องบ้านไร่คุณธรรมมาทำอาหารหรือขนมเมนูไหนนะคะ สามารถบอกมาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะคะ